เออครับ
อ้าวนี่ฉายเดียวนะคะ
โอ้โห
อ้าวไปหาเห็ดแล้วไปหาเห็ด
ลุงพันธุ์ ไปรอเทปูนกับลุงเด้อ
คุณรัฐบอกอะไรนะครับ
คุณมาโนชาครับผมขอบคุณครับ
คุณอะไรกันเนาะ คุณน้ำเปล่านะครับ ดีเจอะไรครับชอบบาวนก ทุกคนช่วยกดแชร์ให้บาวนก
คุณนิพนธ์สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
และ กกอกด้วยนะจ๊ะเขาน่าสงสารครับ ช่วยด้วยนะครับมาอะไรเข้ามากดติดตามให้บาวนกด้วยนะครับ
โอ้ยสาวน้อยหมวกแดงเจอร้อนหน่อยก็จะเป็นลมแล้วค่ะ
แต่แต่งตัว
แม่ค้าตามสั่งสนุกจังงานอะไร ไม่มีงานครับ งานสนุกเฉยๆครับ ดูข่าวโควิด แล้วปวดหัว
นี่นะคะคุณนิพนธ์สวัสดีครับรักยิ้มนะคะ
มาดูกกอกสนุกมากค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณ จันทิมานะครับ สวัสดีครับคุณธนพรไปฟ้อนด้วย
เช็ดน้ำหมากบอกเช็ดน้ำหมากบอก
ผม
<laughs>
เอ่อฟ้อนไม่เป็น <laughs> ลุงพันธุ์ก็เป็นคนตลกครับสปปลาวพากัน ฉลองอย่างนี้ ก็สนุกกันเฉยๆครับ คุณโสภา ดีเจแอสครับคุณแม่ค้าตามสั่ง
รอรางวัลใหญ่
นะครับ
จากความปราณี
เป็นไม่จริง
บ่อต่อยไปแล้วครับ พักแล้ว
เหนื่อยมั้ง
มันร้อน ร้อนมากนะครับทุกท่าน
นี่นะคะก็
สามตัวเน้น
นี่นะคะให้ ให้ดูนะคะนี่
สวัสดีค่ะน้องพากันเล่น
นี่นะคะก็
เน้นๆตัวดับตัวดี
นี่นะคะก็ นี่ก็นั่งเฝ้ากองไฟนี่นะคะ
หากแม่เมตตา จะพากันเย้ยทีวี ซื้อกล้องทำคลิปดีๆ ให้ทีวีอายมวนแผ่นดิน ไทยบ้านนอกเด้อ ยูทูบเบอร์สายลุงพลคนโก
นี่ นี่นะคะก็
งวดนี้สามโต
คือก็ทำงานไปด้วยนะคะ ก็สนุกสนานไปด้วยนะคะ
จะโชว์กล้องใหม่หากิน
นี่นะคะ
เลิกยำหนังแห่ง เศร้าแล้งจัดเลี้ยงโต๊ะจีน เมเดแดเดอโซพิน
นี่นะคะ ก็มีพี่น้องยูทูบเบอร์นะคะ มา
เชิญเธอมาดิ้นท่าเต่างอยแก่
มาเต้นมาร่วมสนุกกันมากมายนะคะ
ไปไปขับไปรวมห้องน้ำเพลินเลย
นี่นะคะ เนาะก็เป็นการร่วมกันแบบสนุกสนานนะคะ นี่
ไปแล้วหรือมาแล้ว
นี่
แม่บานเอาหอมบอกไหมเนี่ยเดี๋ยวจะไปเป็นเพื่อนไงเดี๋ยวไม่สนุกนะจะบอกให้เดี๋ยว
รถ รถไปแล้วเหรอ
อ่า แล้วก็
คุณลิยาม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 า
แล้วมีหนุ่มเปรี้ยวนอนอยู่ด้วยนะคะ
นะคะดีจ้าแมวพี่ชายบอกว่าสวัสดีเจมวันแมวดำบอกแม่จุ๊บจุ๊บค่ะพี่โดไปไหน
รถไปแล้วเหรอรถ
นี่นะคะ
อ่ะน้องเก็บบอกว่าเจมวันสวัสดีค่ะเจมวันสวัสดีค่ะคุณสมคิดบอกพี่ชายสวัสดีนะคะคุณหยกสวัสดีค่ะ
หนุ่มเปรี้ยวก็นอนดูนะ
ที่แล้วเหรอ
แม่โส
หนูจะไปทางไหนดีเนาะ
เน้น
นี่นะคะ
อ๋อไม่
อ๋อไปด้วยค่ะไปด้วย
นึกว่ารถ รถยังไม่มาใช่ไหมครับ
ดับตัวดี หากแม่เมตตา
เอาคักๆเด้อเอาคักๆเด้อ
จะพากันเย้ยทีวี ซื้อกล้องทำคลิปดีๆ ให้ทีวีอายมวนแผ่นดิน ไทยบ้านนอกเด้
นี่นะคะ
อ ยูทูบเบอร์สายลุงพลคนกู
อ่านมเปรี้ยวก็นอนฟังนอนดูด้วยนะคะ
จะโชว์กล้องใหม่หากิน เลิกยำหนังแห่ง เศร้าแรงจัดเลี้ยงโต๊ะจีน เมเด แดงเนอโซพิน เชิญเธอมาดินท่าเต่างอยแก่บุญ
นี่นะคะ ก็กองฟืนนะคะนี่ นี่นะคะ กองฟืนก็อยู่ตรงนี้นะคะก็ทำกับข้าวนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นที่ของไทยบ้านนอกนะคะ
จบผ่านพ้นไปครับ
นี่นะ อะไร <laughs> จะบังคับอีกแล้ว <laughs> เหงื่อออกเต็มตัวแล้ว
ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณร้อยสามสิบสี่ท่านนะครับ
<laughs>
หยุดแล้ว หมดแล้ว อะไรหมดแรงแล้วมั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแก้โทรศัพท์ก่อนนะครับ
อย่าเพิ่งไปแก้อย่าเพิ่งไปแก้
ยัง
พี่อนุวัฒน์ไม่ยอมออกเลยอะ
นกเต็มที่เลยนะ นกเต็มที่ เดี๋ยวถ่าย